นี่ครับ มาทางป้าแต่ไหนก็ ที่เหลือพอมื่นตาพอเนี่ย
นี่ที่ผมปากร้านนี่เหรอ อยากเดียวเหรอ
วางหน้าเลยใครกำเดียวเลยนะ ผมกลับอยู่นี่ละ ปีกรถจิ๊บเลยนะ กันนี่เขาไม่เคยหันเลยช่วยกันดีแล้วเขาแล้ว
มาช่วยงานใน
น้ำท่วมนั่นเนาะ
น้ำท่วม
นั่นน่ะกะ
เขานี่เขาไปขนไปไหนก็ต้องเหลือเนี่ย
ไปป้าครับ
ซองฟ้า
ครับ
อันนี้นี่ของใครเนี่ย นี่ใจ นี่เนาะ
อยู่ที่แป้นะอยู่ไหน แป้หมดเลยแล้วข้ามเขตมันจะได้เป็นผู้ครับเวียงสามันเส้นหมดคนขันเนี่ยฮะ ผู้ก็ ตรวจฉี่ด้วยเอามาวางด้วยนะเห็นฉี่นะเอาไป โอ้โหเนี่ยตรวจฉี่แล้ว มา พกเครื่องเลย
หลายเด้งไงวันนี้
หลายเด้งเลยเอามาของไทยมันวางหน้าเองมา เขตมาจากจังหวัดแพร่ มาทำผิดที่จังหวัดน่าน อยู่รอดมา66 ปีวันนี้โดนเลย นะ นี่เท่าไหร่ครับเนี่ยอายุ 43นี่แหละครับ เท่ากัน
รวมกันก็เกือบ200 ปี
ไม่เป็นไรนะฮะ ทำผิดกันได้แล้วก็อย่าทำผิดอีกนะ โอเคไหม พอแล้วนะอายุนักแล้วนะ
เดี๋ยว
เนาะ
ลองอย่างนี้ตอนนี้อย่าให้ อย่าเอก
เยอะด้วย 6 มม.
ถุงไว้ใส่จีน ถุงไว้ใส่จีนครับ